เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะฮะพบกับผมอีกแล้วนะฮะช่องออนโปร channel นะก็จะมาเล่นตัวละครนะฮะอีโวอาชานะทุกคน นะฮะ มาทักทายเพื่อนๆตอนเที่ยงแล้วกัน คือเกมหน่วงด้วยนะฮะ ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนี้นะฮะบอกเลยว่า ผมโดนอนุบิสเล่นงาน และผมไม่เข้าใจว่า skill ป้องกันการดึงอ่ะ 50% ไม่ติดให้ผมเลยผมไม่เข้าใจคือ มึงจะแกล้งกูอะไรขนาดนั้นเกม <laughs> คือตอนผมไม่ทำคลิปนะทุกคนแม่งโดนเละเนี่ยผมเลยต้องมาอัดคลิปเลยนะทุกคนนี่ เดี๋ยวนะให้ดูนะฮะออฟป้องกันนะฮะโอกาส 50% นะป้องกันการโจมตีครับแม่งดูดกูทะลุทุกรอบเลยไอ้สลัด คนอื่นเล่น40ไอ้ห่าติดเอาแม่ง50แม่ง ไม่เข้าใจอ่ะเนี่ยผมละโคตรเกลียดไอ้ GM เกมนี้เพราะอย่างเงี้ยความเหลื่อมล้ำนะฮะ โคตรจังไรเลยผมบอกเลยว่าจังไรมากเกมนี้ ผมเกลียดมากเลยไอ้ GM เกมเนี้ย คือเกลียดเข้าไส้เลยทุกคน คือ ไม่อยากจะพูดเลยว่ะแม่ง skill แม่งหัวควยมาก <laughs> วีน มันดึงไม่ได้ไง มันดึงไอ้ตัวเฮี้ยนี่ไม่ได้มันไม่อยู่ตรงนั้นไง เราเชิดมันไม่ได้ กูโคตรเกลียดเลยไอ้ GM หัวควยเนี่ย skill แม่ง ไอ้จีอวยหัวเค็ม ไอ้จีอวยหัวเค็ม โอ้โหกด2ออก4โอ้โห เป็นนี่เวอร์ชัน dark นะทุกคน มันอาจจะเป็นตัวละครเก่าด้วยแหละนะฮะคือมัน มีผลเหมือนกันนะตัวละครเก่าก็ทำให้ skill จี้ skill อะไรไม่ติดอ่ะประมาณนั้นแหละมีส่วน คือผมไม่เข้าใจว่าผมเล่น กูผิดอะไรวะกูเล่นตัวอันนี้มันไม่ค่อยติดให้ผมเลย ไอตัว คือเมื่อกี้ป้องกันไอเนี่ยป้องกันการดูดอะ ตั้ง50เลยนะทุกคนแม่งแตกทุกรอบอะงงผมไม่เข้าใจว่าทำไมเกมมันแกล้งกูจังวะ คือแกล้งกูทุกรอบเลยไอ้สลัด
สร้างแลนด์มาร์คไม่นะ
แกล้งผมทุกรอบเลย
เจ๋งอะ
ตัดการ์ดไม่มีอ่ะ
ตาฉันแล้ว double 2
โอ้โหแปนติดยากมาก3ให้กูปะล่ะ3 5แน่ๆดักต้องพูดดักมันก่อนไอ้นี่มันชอบแกล้งผมอยู่แล้วไอ้ GM เกมหัวควยเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค 5 7แล้ว
3นะฮะ
3 กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย เย้
ผมไม่ได้เล่นอาชานานผมก็งงเหมือนกันงงกับ skill ลืม skill เหมือนกันทุกคน ลืม
สร้างแลนด์มาร์ค
skill เหมือนกันฮะ นะไม่ได้เล่นนานลืมเหมือนกันนะ
5
ถอยกลับหลังไปเลยฮะ เอามึงซื้อต่อมึงโดนนั่นน่ะ
ตาฉันแล้ว
คิดว่าเงินมึงพอหรือไง ฮะ
Double 2สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 11
พอแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะ สร้างแลนอยู่ตรงนี้พอไม่ทำอะไรแล้ว ทีนี้ติดให้กูด้วยบักปลอบพอไม่สร้างแล้วไม่ไปแล้ว นะฮะไม่ไปแล้ว แค่นั้นแหละนะฮะ คือผมไม่เข้าใจว่า ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนะทุกคนคือเนี่ยที่ผมหัวร้อนไม่ใช่อะไรนะ คือ ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ยผมเล่นมาก่อนแล้วเมื่อกี้ก่อนที่จะอัดเลย คือที่แรกยังไม่ตั้งใจจะอัดหรอกนะฮะพอ คือจะลองเล่นดูก่อนไงผมยังจำ skill ไออาชาไม่ค่อยได้ไง แม่งเจออานุบิส ผมไม่เข้าใจว่า skill ป้องกันการดึงอ่ะ 50% เลยนะทุกคน ทะลุทุกดอกอ่ะงงอ่ะ มึงจะแกล้งกูไปถึงไหนไอ้สลัดพัก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไอ้ GM นะผมถึงเกลียด GM เกมนี้ไงเพื่อนๆผมเกลียดมากเลยคือ เกลียดเข้าไส้เลยเกลียดมากเลย GM เกมเนี้ยบอกเลย คือการพัฒนาคุณห่วยมากนะฮะ
12
กี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเข้างานไม่ทันนะ35แล้วนะ น่าจะได้อีกตาหนึ่งถ้าไปไวนะ
3
คือเป็นเวอร์ชั่น dark เลยนะ เสียหน้ามากเลยว่ะเวอร์ชั่น dark อะเสียหน้ามากเลย สี่ว่าแล้ว ไอ้สลัด ไอ้สลัดมันจะติดให้พี่บ้าน้อง บักปลอบติดให้พี่บ้า แม่ที่อย่างเงี้ยติดดีที่ตอนคุณเล่นเอ้า skill โอ้ skill <laughs> ไม่โยนกงจักฮะ ตัวละครเก่าแล้วทุกคนเล่นยากนิดนึง ไม่โยนกรงจงกรงจักหาเหี่ยวอะไรทั้งนั้นนะฮะ
มาร์ค
เชิดมาหน่อยพ่อหนุ่ม
ไม่นะ สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้า ไม่มีหมวกเหรออ๋อไม่มีหมวกป้องกัน ไม่มีหมวกป้องกันก็โดนโยนอ่ะอย่างเงี้ยถ้าเจออาชา ตัดการ์ดมีอยู่40หรือเปล่าไม่มั่นใจ
ตาฉันแล้ว double 2
อ๋อน้องไม่โยนให้พี่เลยเหรอ น้องไม่คิดจะโยนให้พี่เลยเหรอ อ๋อนึกว่าไม่โยนให้กัน ยังไงพ่อหนุ่ม โอเค ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อีกหนึ่งตานะฮะได้อยู่ นะฮะ มารีวิวแบบเร็วๆนะทุกคน <laughs> มารีวิวแบบเร็วๆนะฮะก่อนเข้างานนะฮะเดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งวันนี้นะฮะถ้าไม่ติดขัดอะไรเดี๋ยวผมจะทำการตีบอสนะทุกคน นะฮะ คือผมละเสียวเสียวอะตีบอสอะ คือไม่เสียวอะไรนะผมเสียวเกมมันหลุดอะเล่นอยู่ดีๆแล้วหลุดอะปัญหาคือ ตอนนี้ปัญหาเซิร์ฟเยอะมากฮะปัญหาเกมเยอะมาก เฮ้ยตาสุดท้ายเราเจอกับ
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้ยทาสีไม่ได้ด้วย งานหยาบแล้ววะ ทาสีพี่เขาไม่ได้ด้วยนะฮะเขามีไอ้กันทาสีด้วย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
นี่ไง อุตส่าห์เอากันไอเอาทาสีมาโอ้โหสวยแล้วเรา สวยแล้วเราไม่มีเราทาสีเขาไม่ได้นะเนี่ย โดนโล่ราชาที่ถูกเนรเทศ
12
มาดูกันว่าอาซาปะทะ อนุบิสโอ้โหติดเลยเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหเรา
รางวัล
จะทำไงเนี่ยเราจะช้อนเขายังไงต้องรอเขาพลาดอ่ะ
Double 10
ถอยแม่นมาก ถอยแม่นมากพ่อหนุ่ม ต้องรอเขาพลาดอ่ะ
9
จะโยนยังไงเดี๋ยวนะ <laughs> เบิ้ลสองไว้ดิ
Double 2
ติดให้หน่อยแลนด์มาร์กอ่ะติดให้พี่หน่อยน้อง
ตาฉันแล้ว
โอ้ นี่แหละ ความเป็นตัวละครเก่าอ่ะ
2
อย่างนี้แหละความเป็นตัวละครเก่าอ่ะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ทำลาย สร้างแลนด์มาร์ค ไม่นะ
เอ้าหลุดเหรอ เดี๋ยวนะหมวกเขาหลุดเหรอ อ๋อเขาไม่มีหมวกป้องกัน อ๋อเขาไม่มีหมวกป้องกัน
ตาฉันแล้ว
สี่
4
อ๋อเขาไม่มีหมวกป้องกัน โอ้โหแลนด์มาร์คผม ติดโคตรยากเลยทุกคน
4
ติดยากมากฮะ skill landmark ผมติดยากมากเลย
ตาฉันแล้ว
12ได้ไหมล่ะ
Double 12
skill สร้าง land โคตรยากเลย
นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว มันไม่ยอมโยนกงจากก้าบักปอบ โยนกงจักให้พี่หน่อยดิโอ้ ถอยสองออกสี่ เรนโยน เออ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ไม่ติดถุงมือไททันไม่ติดทุกคน เกมอวยแล้วอย่างนี้เกมอวยแล้ว
Double
อย่างนี้เกมอวยฝั่งตรงข้ามแล้ว โอ้โห skill ลูกพี่
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่โดนแล้วน้องพี่โดนแล้วน้อง โอ้โห skill โยนกงจักรผมไม่ติดอ่ะทุกคน
ทีมมอบรางวัล
โคตรห่วยเลยว่ะเฮ้ย skill ห่วยมากเลยอ่ะ
11
11ไปนะฮะ พี่โดนแน่ๆพี่โดนแล้วน้อง ทันปะเนี่ยทันอยู่นะทันอยู่ทันอยู่ ใจอยากเล่นอีกสักตาหนึ่งอ่ะ โอ้รองเท้าติดด้วย 50% ออกให้พี่หน่อยน้อง 50% น่ะ 50% ออกให้พี่หน่อยน้องเนี่ย 50% ออกให้พี่หน่อย ไอ้ห่านี่
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่โดนแล้วน้อง พี่โดนแล้วน้อง 50% ไม่ออกเลยนะฮะคือตอนนี้อาศัย skill หมวกล้วนๆเลยนะฮะอาศัย skill จากหมวกล้วนๆเลยไม่ติดให้ผมเลย
Double 2
ไอ้เวรกรรมไอ้สลับผักไม่ติดให้พี่เลยน้อง
ได้ สร้างแลนด์มาร์ค ไม่นะ ตาฉันแล้ว
10ได้ไหม เออโอเค
10
อีกทีหนึ่งนี่ อีกทีหนึ่ง
กรุณาเลือกพื้นที่
อีกทีหนึ่ง
ตาฉันแล้ว Double 12
โอ้ skill นี่ระเทศว่ะ แม่นด้วย แม่นด้วย นี่แหละความไอ้นี่ของไอ้ตัวอาชาตอนนี้คือมันเล่นยากเพราะอะไรเพราะมันมีจี้เนรเทศมาทุกคนมันเลยทำให้อาชาน่ะเล่นยาก นะฮะคือพี่โดนและน้องพี่โดนและน้องขอดูนะ50ผมจะติดไหม นะฮะ เขาพลาดนะฮะ มาดู50ผมจะติดไหมนะฮะ เดี๋ยวนะ เบิ้ลหน่อยดิ เบิ้ลให้พี่หน่อยน้อง พี่เหนื่อยกับการน้องไม่เบิ้ลให้พี่หลายรอบแล้ว
พื้นที่ที่ขยาย
โห skill ไม่ติดทุกคน skill โอ้ 2 2 ออก 5 มึงก็โอ้แกล้งกูจังวะไอ้สลัด เอ้ย โอ้แกล้งผมแล้วอย่างเงี้ยเกมแกล้งผมแล้ว ลุงก็เอาออฟดูดมาดีกว่าออฟดูดหน้าหลังมายังดีกว่าเยอะเลย โอ้โห คือมันไม่ยอมโยนกงอ่ะพอไม่โยนกงจักรปุ๊บมันเล่นยาก นะฮะ คืออาชาเนี่ยมันต้องพึ่งกงจักรไงทุกคน ถ้ากงไม่ออกอ่ะเห็นปะเนี่ยมัน โอ้ เดี๋ยวดิกด2อยู่เนี่ย <laughs> เชี่ย
2 ไม่นะ
โอ้ landmark ไม่ติดทุกคน3ไปฮะ landmark ไม่ติดอ่ะ 70% อ่ะ
ใช้การป้องกันนะ
ใช้ก่อนฮะ
ป้องกัน ไม่นะ
โอ้ skill แม่งโคตรห่วยเลยวะ skill ห่วยมากเลยทุกคน
ไม่นะ
เนี่ยเห็นได้ skill ผม ห่วยมากฮะ skill ห่วยมากเลยว่ะ โอ้ ไม่ใช่อะไรนะเขาทอยพลาดนะเนี่ย คือ skill อาชาโคตรห่วยเลยว่ะ อู้ แต่ก่อนนี่ถือว่าเป็นตัวอันดับหนึ่งอยู่นะอาชาแต่ตอนนี้ผมมองว่าเล่นโคตรยากทุกคน ทันไหมเนี่ยอีกสักตาได้ไหม น่าจะพอทันอยู่นะทุกคนแต่ว่าผมลงคลิปไม่รู้จะเสร็จกี่โมงนะ แม่งเล่นยากว่ะอาชา เล่นโคตรยากอะ skill ติดยากมากกงอะกงจักรไม่ค่อยโยนอะ กงไม่โยนเลยอะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้ ไม่รอดแล้วเรา
มาดูกันว่าใคร
อย่างนี้ไม่รอดแล้วเรา
ได้เล่นเป็น
นะฮะโดนวิกแน่นอนนะฮะ
ต้อนรับ
โอ้โหแล้วผมทอยเบิ้ลเอ้ยไม่ใช่ทอยเบิ้ลผมทอยเป็นคนที่2ด้วยดิ ไม่น่ารอดทุกคนโดนวิกแล้วฮะ สุดท้ายปิดด้วยการจบวิกนะฮะ <laughs> เรียบร้อยเลยว่ะ
Double 4
ไม่น่ารอดแล้วเรา เรียบร้อยทุกคน แม่งจะจบวิกผมแล้ว เรียบร้อยทุกคน โดนวิกแล้วฮะ โอ้โหกูจะเล่นยังไงวะเนี่ยมึง
สร้างแลนด์มาร์ค
จะให้กูเล่นยังไงเนี่ยโอ้โห ไอ้สลัด สองไปก่อนแล้วกัน ไม่มีกันวิกด้วยนะเราอะ
2ไม่นะ
กงจักไม่ออกฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
โอ้โห skill โคตรห่วย <laughs> skill ห่วยมากทุกคน skill อย่างห่วยฮะอย่างนี้
สร้างแลนด์มาร์ค ไม่นะ ตาฉันแล้ว
7
7
โดนวิกทุกคนไม่เหลือฮะ
เลือกวัตถุพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่
ไม่เหลือทุกคน โดนวิกแล้วฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนวิกแล้ว โดนวิกแล้ว เรียบร้อยฮะทุกคน คือ มันเป็นตัวละครเก่าแล้วนะฮะเล่นยากอาชานะมาเจอพวกเนี้ย เราไม่ได้พกกันวิกไปอย่างเงี้ยเล่นยากฮะบอกเลยนะถือว่าเอามาเล่นให้ดูแล้วกันนะเพื่อ เป็นการตัดสินใจนะทุกคนว่า ทุกคนจะเลือกตัวอะไรนะครับสำหรับอนุบิสหรืออาชาหรือ ไดลิสนะครับแต่ผมมองนะฮะผมมองว่าตอนนี้ถ้าคุณจะเลือกตัวละครนะให้เลือกเป็น EVO Anubis นะฮะตัวเวอร์ชันล่าสุดเป็นตัวผู้พิพากษานะหรือไม่ก็เป็นตัว ธรรมดาก็ได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง On p o channel ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วฮะ